อ่าครับสสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นอ่าแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสอง นะครับ เรื่องการเรียงสับเปลี่ยนนะครับอ่าซึ่งจะเป็นโจทย์จากหนังสือสอวนนะครับ Combinatorics นะครับอ่ะเรามาดูกันเลยครับ ข้อ สิบเก้า นะครับ โจทย์บอกว่าชาย หก คน หญิง หก คนนะครับ จะจะยืนเรียงเป็นแถวตรงได้กี่วิธีนะครับ ถ้าชายหญิงคู่หนึ่งต้องยืนแยกกันเสมออ่าโดยขั้นแรกนะครับ เราจะหาจำนวนวิธีทั้งหมดที่ชายและหญิงเนี่ยยืนเรียงติดกันนะครับ โดยอ่าไม่ใช่ยืนเรียงติดกันนะครับอ่ายืนเรียงกันโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับอ่าหนึ่งนะครับ เราจะหาจำนวนหาจำนวนวิธีนะครับ ทั้งหมด ที่ชายและหญิงอ่ายืนเรียงกันนะครับ ยืนเรียงกัน โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับอ่าก็คือแต่ละคนเนี่ยสามารถเลือกยืนได้แต่ในตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ตามที่อ่าตัวเองต้องการเลยอ่ะก็จะได้ว่าชายหกคนนะครับ ชายหกคน หญิงหกคนอ่าจะสามารถยืนเรียงกันได้กี่วิธีครับอ่าจะสามารถยืนเรียงกันได้อ่าชายหกคนหญิงหกคนนะครับอ่าถ้ารวมทั้งหมดแล้วจะมีสิบสองคนใช่ไหมครับ ซึ่งสิบสองคนเนี่ยจะสามารถยืนเรียงในตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ก็จะได้ทั้งหมดนะครับสิบสองแฟกวิธีอ่าอ่าทีนี้เราก็ได้แล้วนะครับว่าจำนวนวิธีทั้งหมดเนี่ยที่ยืนเรียงกันโดยไม่มีเงื่อนไขนี่ก็คือสิบสองแฟกวิธีอ่าต่อมานะครับอ่ามาข้อสองเราจะหาจำนวนวิธีที่ชายและหญิงคู่หนึ่งยืนติดกันนะครับอ่าก็หาจำนวนหาจำนวนวิธีนะครับที่ชายและหญิงคู่หนึ่งนะครับ ชายและหญิงคู่หนึ่งยืนติดกันนะครับอ่าซึ่งจากโจทย์นะเขาบอกว่ามีชายหกคนหญิงหกคนนะครับอ่าเขาบอกว่ามีชายและหญิงคู่หนึ่งเนี่ยยืนติดกันอ่าก็แสดงว่าจะมีนะครับชายและก็หญิงคู่หนึ่งเนี่ยอ่าเขาเป็นคู่กันเขาต้องยืนเรียงติดกันตลอดนะครับอ่าเราจะมัดรวมกันไว้เป็นหนึ่งกลุ่มนะครับอืมอ่าแล้วก็ทีนี้เราจะเหลือผู้ชายอยู่กี่คนครับอ่าผู้ชายก็จะเหลืออีกห้าคนใช่ไหมครับอ่าเหลือห้าคนอ่าผู้หญิงก็เหมือนกันครับอ่าก็จะเหลือห้าคน เพราะว่าเรามาจับคู่กับชายหนึ่งคนแล้วนะครับ อ่าทีนี้นะครับเราก็จะสามารถ จัดเรียงอ่าได้กี่วิธีครับอ่าซึ่งชายและหญิงคู่นี้นะครับ เรานับเป็นหนึ่งกลุ่มแล้วอ่าเราก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอ่าเราเราก็จะนับเป็นแค่สิบเอ็ดคนนะครับอ่าดังนั้นนะครับเราจะ ยืนเรียงได้นะครับ อ่าเราจะยืนเรียงได้ อ่าสิบเอ็ดคนนะครับก็ได้เป็นสิบเอ็ดแฟกนะครับอ่าแต่อย่าลืมนะครับว่าอ่าชายและหญิงคู่นี้นะครับ สามารถสลับอ่าเปลี่ยนกันได้ อาจจะเป็นชายหญิงหญิงชายนะครับอ่าแสดงว่าเราจะต้องคูณสองวิธีเข้าไปนะครับอ่าจะได้เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดแฟกนะครับ คูณด้วยสองวิธี อ่าจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาหากรณีที่ว่า อ่า ชายและหญิงคู่นั้นยืนแยกกันเสมอนะครับ อ่าสามนะครับ เราจะหาจำนวนวิธี ที่ชายหญิงคู่นั้นนะครับ ที่ชายหญิงคู่นั้น ยืนแยกกันเสมอนะครับ ยืนแยกกันเสมอ อ่าซึ่งก็ซึ่งการคำนวณ จำนวนวิธีนะครับ ที่ชายหญิงคู่นั้นยืนแยกกันเสมอเนี่ยเราเราสามารถนะครับนำจำนวนวิธีทั้งหมดเนี่ยอ่าก็คือ สิบสอง แฟกวิธี ลบด้วยอ่ากรณีที่ ชายและหญิงคู่นั้นยืนติดกันนะครับอ่าเราก็จะได้เป็นนะครับ อ่า จำนวนวิธีทั้งหมด วิธีทั้งหมดนะครับ วิธีทั้งหมดอ่าลบออกด้วย จำนวนวิธี ที่ชายหญิง ที่ชายหญิงคู่นั้นนะครับ ยืนติดกัน คู่นั้นนะครับ ยืนติดกัน เราก็จะได้เป็น จำนวนวิธีทั้งหมดนะครับ ก็คือ สิบสอง แฟกใช่ไหมครับก็จะเป็น สิบสอง แฟก ลบด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็น สิบเอ็ด แฟกคูณสองนะครับ ซึ่ง สิบสอง แฟกเนี่ยมันจะถ้าเราจะสามารถคำนวณออกมาเป็นเลขก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีค่ามากมากไปนะครับเราก็ติดในรูปแฟกทอเรียลไปแล้วกันนะครับ ดังนั้นนะครับเราจะสรุปนะครับ ดังนั้นนะครับ จำนวนวิธี ที่ ชายและหญิงคู่นั้นนะครับ ชายและหญิง คู่นั้น ยืนเรียง อขอไปนะครับ ก็คือจำนวน เอาไปเอาไปนะครับ สรุปผิด จำนวนวิธีที่ชายและหญิงยืนเรียงติดกันนะครับ ยืนเรียงติดกัน โดยที่ชายหญิงคู่นั้นนะครับ โดยที่ชายและ หญิง คู่นั้น อ่า ต้องยืนแยกกันเสมอ ต้องยืนแยกกันเสมอนะครับ อ่า ก็จะเท่ากับ สิบสอง แฟกลบด้วย สิบเอ็ด แฟกคูณสองนะครับ วิธี อ่า เราก็จะได้คำตอบของข้อนี้แล้วนะครับ อ่า ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ